ສຸກສະບາຍດີจงเกิดแก่พี่น้อง เอฟ ซี ของบ่าวจำพรทุกท่านเด้อเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับจำพรคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้จำพรกะ มาพบมาพ้อกับพี่น้องทุกคนหั่นแหละก็บ่ได้พบได้พ้อกันกะหลายมื้อเติบเนาะ กะวูบไปวูบมากะหักแฮงแพงคือเก่าได้อพี่น้องให้ป้าให้ถิ่มมาจำพรเด้อเนาะ หลังจากเกี่ยวข้าวนา ลุ่มแล้วนาโคกกาแล้วเป็นที่เรียบร้อยเหลือแต่ข้าวงันของเฮาจำพรกาได้ไล่น้ำออก อยู่ตอนนี้เนาะ มื้อนั้นก็กู้ข้าวนาโคกกะเอาข้าวแบบ เพื่องยังเปียกอยู่เลยพี่น้อง เพราะว่ายันพ้นตกเนาะ บัดกู้แล้วเท่าชั่วมือนี่ยังบ่ได้ตกอยู่ครึ้มๆอยู่แต่ละมื้อหักบ่ตก มื้อนี้บ่จำพรกะมีเมนูอาหารเช้า ที่ไปหามาพี่น้อง นี่เมนูอาหารเช้าของเฮา เป็นแมงคามเนาะ แมงคาม <laughs> มันก็ครบเจ็บเลยพี่น้อง มาจำพรกาสีมาพาพี่พาน้องมาเบิ่งสาย น้ำหยดเนาะที่บ่าวจำพรได้สั่งมาเมื่อวานนี้ เอามาไว้ปลูกถั่วปลูกแตงอยู่สวนไร่สวนนาพู้นแหละ แสงแดดส่อง เดี๋ยวสิเอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งเลยเนาะ บ่าวจำพรได้สั่งมากะประมาณสามม้วนนี่แหละ ม้วนละสองร้อยกว่าเมตร สองร้อยพอดีหั่นแหละสิบ่มีกว่าดอก อันนี้ก็สิเป็นโค้งเทปสายน้ำหยดเนาะ แต่ว่าจำพรบ่ได้เอาน้ำหยดดอก เอาเป็นเทปน้ำพุ่ง เทปน้ำพุ่งสามม้วน จักมีปีกจักบ่มีปีกได้พี่น้องก็บ่จักเนาะ เคยเบิ่งใน YouTube บางบางบางช่องเพิ่นก็บอกว่า อ่าสายน้ำพุ่งแบบมีปีกสายน้ำพุ่งแบบบ่มีปีกจักมันหมายความว่าใดเนาะหรือว่าแบบมีปีกนะมันสิไปไกลบ่มันสิพุ่งไกลบ่ มีสะมีมีมีทั้งหมดสามโค้ง นี่ สามโค้งก็ตกอยู่หกร้อยเมตร โค้งละสองร้อยเมตรเพิ่นว่าโค้งละสองร้อยเมตร ก็สิมีรูนำรอบข้างๆมันนี่น้อย หูน้อยๆจักห่านไผมาฮ้องเลย เอ๊กเอ๊กเอ๊กอยู่ สิมีหูในรอบข้างๆมันหูน้อยๆจ้ะ จำพรกะแต่เกิดมาก็ยังบ่เคยใช้ลองเบิ่งก็ยังบ่เคยใช้ดอกก็สิเอามาใช้ลองเบิ่งหั้นนะ ห่านมันคือฮ้องแท้ ก็สิเอามาใช้ลองเบิ่งแล้วก็สิปลูกเป็นคันคูไปเนาะ ก็สิเอาจัก จักที่เราซื้อมาดูดน้ำดำนาหั้นแหละมาต่อใส่ ใส่อัน ท่อ พี วี ซี หรือว่าท่อแป๊บหั้นแหละทางบ้านจำพรเอิ้นท่อแป๊บ ก็สิลองเบิ่งเนาะลองอันในสวนเราหั้นแหละที่อ้อมตะนางแล้วก็ อ้อมตะนางแต่ปีกายนี่พู้นแหละจำพรก็สิตัดหญ้าตัดหญ้าดาหญ้าออก ออกเบิดแล้วก็สิไถหว่านปุ๋ยแล้วก็สิไถ ไถทับ หรือว่าอาจสิไถไว้ก่อน และ ปีนขึ้นมาฆ่าเชื้อด้วยแสงแดดแล้วก็จั่งจั่งสิไถหว่านปุ๋ยและไถกบลงไปอีก จักสิใช้ความยาวของมันจักเม็ดเนาะ เพื่อให้อ่าแรงดันน้ำให้มันสมดุลกันหั้นนะ พี่น้องก็ช่วยแนะนำมาเด้อเนาะว่าใช้ความยาวจักเม็ด ใช้ความยาวความสั้นจักเม็ดความความไกลความใกล้ของมันหั้นนะ ถ้าเราใช้เบิดร้อยเมตรก็ย้านมันดันบ่แรงได้เนาะเพราะว่า ท่อมันก็บ่ได้ใหญ่ปานใดเนาะประมาณห้าสิบเมตรอาจสิดันแรงบ่พี่น้อง ราคาของเพิ่นก็อยู่ที่โค้งละ อ่าสองร้อยเมตรนี่เพิ่นสิขายอยู่ถึงราคาส่งราคาอันนั้นเนาะ ก็สิตกอยู่ประมาณแปดร้อย แปดร้อยปลายๆนี่แหละ สองร้อยเมตรเด้ อันนี้เป็นเทปน้ำพุ่งเนาะ ขนาด ขนาดมันก็ตามนี่แหละพี่น้องประมาณ ประมาณสอง สองนิ้วกว่าๆ สองนิ้วกว่าๆเนาะ ก็พังเบิ่งอีกจักสี่ห้ามื้อพู้นแหละจั่งสิออกเบิ่งออกเกี่ยวเข้างานเนาะคันมันเหลืองก็สิได้เกี่ยว คันมันบ่เหลืองก็สิได้เลื่อนไปก่อนเนาะเพราะว่าเป่งน้ำออกเบิดแล้วจักว่าปลานอนกองอยู่จักเนาะปลาแบบว่า มันขึ้นแล้วเราเป่งน้ำออกหั้นแหละ ก็ขังมันไว้หั้นเนาะ ก็ปลาก็หลายพอสมควรอยู่เดะ สิลองเบิ่งพี่น้อง ลองกับ เครื่องสูบน้ำของเราหั้นแหละ สิปลูกแตงปลูกหมูปลูกถั่วลองเบิ่งเนาะ จักห่านไผมาฮ้องแต่เช้าเด้อออกออกออกพี่น้องว่าแพงอยู่บ่พี่น้อง เพราะว่าสำหรับจำพรล่ะจำพรว่าแพงเลยเนาะโครงละแปดร้อยละก็สิลองมาใส่เบิ่งว่ามันสิใช้ได้ผลบ่อยู่บ่เนาะหรือว่าสิใช้ดีอยู่บ่หั้นนะลองเบิ่งจักโค้งสองโค้งลองเบิ่งซะก่อนอ้าวเช้าของเฮานี่ก็หลายตัวเติบสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดสาวสาวกว่าตัวว่าตอนนี้เพิ่นกำลังไข่แล้วเนาะตอนนี้พรก็สิไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินขัวกินแล้วพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้จำพรก็สิขอตัวไปก่อนและเอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอให้ทุกคนจงพบพ้อแต่ความเจริญรุ่งเรืองเด้อเนาะในหน้าที่การงานในหน้าที่การเงินและก็ทรัพย์สมบัติเนาะพี่น้องไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย